ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เขียนเลขบอกจากความฝันครับ เมื่อคืนผมฝันว่ามีเด็กผู้หญิงมา บอกเลขผมครับ อยู่ใต้ต้นโพใหญ่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเขียนให้ดูครับ อย่างอื่นขอฝากติดตาม ช่อง YouTube นะครับ ชื่อช่องว่า ช่องเลขแม่บอก หวยรัฐบาลนะครับ ยังไงขอฝากกดติดตามนะครับ เลขแม่บอกหวยรัฐบาลนะครับผมฝากติดตามกด ติดตามด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาเขียนเลขความฝันให้ดูครับ ในงวดวันที่ 16 เมษายนครับ เมื่อคืนก็ฝันใกล้รุ่งเช้าแล้วครับ จะตื่นแล้วครับ ฝันว่ามีเด็กผู้หญิงมาบอกครับ ตัวเลข ครับ ปากกาไม่ติดเสียแล้ว ไม่เป็นไร หมึกไม่ลง ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับผมว่ามีเลขอะไรบ้าง ตัวแรกเลยครับ ตัวแรก นี่ครับ ตัวแรกครับ36ครับ ตัวแรก ตัวที่2ครับ ตัวที่2 68ครับ แล้วก็3ตัวครับ3ตัวครับ038นี่นะครับ เลขจากความฝันผมเมื่อคืนนะครับ ฝันว่าเด็กผู้หญิงมาบอกผมใต้ร่มโพใหญ่ครับ บอกแค่นี้ครับ ลองไปหาหยิบลอตเตอรี่ดูครับไปหาซื้อลอตเตอรี่ดูครับผมเผื่อมีโชคมีลาภ ผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับเนี่ย เลข แม่บอก หวย รัฐบาลนะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยครับ ช่อง YouTube ครับเลขแม่บอกหวยรัฐบาลครับ ครับวันนี้ผมขอกราบสวัสดีแค่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ